ใจละลายกันอีกแล้วสำหรับหลิงออมที่ออกมาปล่อยคลิปโมเมนต์หวานๆจนแฟนคลับต้องถามกลับว่าเป็นแฟนกันหรือเปล่า เรียกได้ว่าเป็นคู่จิ้นสาวสวยที่มาแรงแบบฉุดไม่อยู่จริงๆค่ะสำหรับหลิงออม คู่จิ้นจากซีรีส์ Girls Love เรื่องรักซ่อนใจ ที่โด่งดังเป็นพลุแตกตั้งแต่ออนแอร์ด้วยเคมีที่เข้ากันอย่างเป็นธรรมชาติ น่ารักสดใส จนเกิดกระแสคู่จิ้น fever และมีฐานแฟนคลับทั้งชาวไทย และชาวต่างชาติเป็นจำนวนมากเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งความนิยมของทั้งคู่ไม่เพียงแค่ในประเทศไทยเท่านั้น แต่ก็ยังโด่งดังไกลไปทั่วเอเชีย ล่าสุดหลิงออมค่ะ ได้จับมือกันไปจัดแฟนมีตที่ฮ่องกง ซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอบอุ่น และเสียงกรี๊ดจากแฟนๆ ตลอดทั้งงาน โดยทั้งคู่ค่ะได้ขนโมเมนต์สุดพิเศษ มาเสิร์ฟแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นการดูแลกันอย่างใกล้ชิด การผูกเชือกรองเท้าให้กัน การโอบกอดกันอย่างเป็นกันเองทำเอาแฟนคลับเนี่ยฟินกันหนักมากจริงๆค่ะ และดูเหมือนว่ากระแสจะยิ่งแรงขึ้นไปอีกค่ะ เมื่อออมกรณ์นภัสได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอ โมเมนต์น่ารักน่ารักผ่านโซเชียลมีเดีย ซึ่งก็เป็นคลิปสั้นๆ ที่เผยให้เห็นความสนิทสนม ความสดใส ความอยู่ด้วยกันแต่น่ารักสุดๆ และรอยยิ้มที่เป็นธรรมชาติของทั้งคู่ค่ะ งานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับเนี่ย ต่างพากันเข้าไปคอมเมนต์รัวๆ พร้อมตั้งคำถามแบบฟินๆว่า พี่แกล้งเป็นแฟนกันเหรอคะ ซึ่งแฟนคลับคนนั้นก็ได้ตอบกลับแบบติดตลกว่า อ๋อเปล่าค่ะ เป็นแฟนกันจริงๆ พร้อมกับใส่อีโมจิยิ้มรูปหัวใจ ซึ่งจากคอมเมนต์ดังกล่าวค่ะ ก็ได้มีแฟนคลับเข้ามาหัวเราะกันเพิ่มเติม เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ของแฟนคลับค่ะ ที่น่ารักมากในการเข้ามาคอมเมนต์แบบสนุกสนาน ในคอนเทนต์ที่น้องออมกรณ์นภัสลง แม้จะยังไม่มีคำตอบอย่างชัดเจนของสถานะของหลิงออม แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ทุกการเคลื่อนไหวของหลิงออมเต็มไปด้วยพลังบวกและความน่ารัก ที่ทำเอาแฟนๆเนี่ยได้ใจฟูกันตลอดเวลา แล้วก็ยังมีเคมีที่เข้ากัน ทั้งในจอและนอกจอ ซึ่งก็ยังคงเป็นเสน่ห์ที่สำคัญของคู่จิ้นได้ครองใจแฟนๆได้อย่างเหนียวแน่นค่ะ ถึงแม้สถานะจะยังไม่ชัดเจน แต่ความชัดเจนของทั้งคู่คือความน่ารักที่มีให้กันอย่างเป็นธรรมชาติ และโมเมนต์หวานๆที่ทั้งคู่เนี่ยออกมาเสิร์ฟให้แฟนๆได้ฟินอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการจับมือกัน จูงมือกัน หรือโมเมนต์น่ารักน่ารักในแฟนมีต ซึ่งแน่นอนว่าหลิงออมยังคงเดินหน้าสร้างรอยยิ้ม สร้างความน่ารัก และโมเมนต์ชวนเขินให้แฟนๆได้ฟินกันต่อไปอย่างแน่นอน และก็ยังคงมาลุ้นกันต่อไปว่า ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยจะมีคำตอบจากคู่จิ้นเป็นคู่จริงกันแน่นอนเมื่อไหร่ ต้องมาคอยติดตามชมกันต่อไปนะคะ